เหตุผลที่เราจะต้องเรียนรู้และบริหารจัดการเงินของตัวเองมีข้อดีอย่างไร คุณลองตอบคำถามตัวเองแบบซื่อสัตย์ว่าคุณอยากประสบความสำเร็จ อยากรวยด้วยตัวเอง อยากมีบ้าน อยากมีรถ แต่พอคุณดูประวัติการใช้เงินรายได้ที่คุณได้มา ไม่มีทางเลยที่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะโชคดีค่ะ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือได้มรดก แต่ถ้าคุณไม่รู้วิธีการจัดการบริหารเงินของคุณแล้ว เงินที่ได้มา สมบัติที่ได้มา หรือคู่ชีวิตที่อยู่กับคุณ ก็จะออกจากชีวิตของคุณให้ได้เท่ากับคุณค่าที่คุณให้กับตัวเอง ไม่ว่าวันนี้นะคะ คุณจะเป็นพนักงานกินเงินเดือนทั่วไป แล้วคุณก็สงสัยเหลือเกินว่าทำไมคุณเก็บเงินไม่เคยได้เลย ต่อให้วันนี้นะคะ เงินเดือนของคุณเพิ่มสูงขึ้น แต่คุณมักจะมีรายจ่ายตามมาเสมอ เพราะอะไร เคยบอกกับตัวเองหรือเคยถามตัวเองบ้างหรือเปล่าคะ หรือบางคนนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เงินเดือนสูงรายได้ดี แต่ก็รู้สึกว่าไม่รู้จะบริหารจัดการเงินของตัวเองยังไง ก็เอาเงินที่ได้มาไปซื้อของสนองความต้องการ สนองความเหงาของตัวเอง รู้หรือเปล่าว่ามันเกิดจากอะไร หรือบางคนนะคะ ที่บ้านไม่ได้เดือดร้อนอะไร ก็ใช้ชีวิตให้พ่อแม่ดูแล โดยรู้สึกว่าตัวเองไร้คุณค่าไม่รู้จะทำอะไร เพราะที่บ้านไม่ได้เดือดร้อน และหนักกว่านั้นคือเรียนจบมาก็ไม่ได้ทำงานอะไรนะคะ เพราะคิดว่าตัวเองไม่เดือดร้อน ไม่ได้รู้สึกคุณค่าที่อยู่ภายใน หรือบางคนนะคะ อยากรวยมากๆ อยากประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วๆ ก็รีบซื้อหุ้น อยากทำธุรกิจใหญ่โต แต่การที่คุณใจร้อนให้คุณประสบความล้มเหลว บางครั้งมีคู่ชีวิตเขาก็ต้องจากคุณไป เพราะคุณใจร้อน ทั้งหมดนี้เห็นไหมคะ มันเกิดจากจิตใต้สำนึกที่คุณรู้สึกกับเงิน บางคนนะคะอาจจะบอกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องรู้เรื่องราวในอดีตเลย แต่การรู้ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จเรื่องเงินในวันนี้ มันคุ้มกว่าที่คุณจะปล่อยให้มันผ่านไป และคุณมานั่งถามตัวเองว่าทำไมฉันไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งๆที่ฉันก็มีต้นทุนเหมือนกับคนอื่นเขา สิ่งที่ครูตูนแนะนำคือเบื้องต้นนะคะ คุณตอบคำถามกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ให้ได้ก่อน ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคุณอยากประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองใช่หรือไม่ ถ้าคุณตอบว่าใช่ คุณก็ลองมาทำบันทึกการเงินของคุณดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าที่มาที่ไปของเงินของคุณที่เป็นตัวขัดขวางไม่ให้คุณประสบความสำเร็จคืออะไร ทำบันทึกด้านการเงินนะคะ คุณจะได้รู้ว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่ เหลือออมเท่าไหร่ และหลังจากที่คุณเหลือเงินออมแล้ว คุณค่อยไปต่อยอดในการลงทุน และหลังจากนั้นคุณจะต้องรู้นิสัยของตัวเองค่ะ ว่าคุณมีนิสัยแบบไหนที่ทำให้เงินของคุณหมดไปโดยที่คุณไม่ได้ทำอย่างที่คุณใฝ่ฝันไว้ และที่สำคัญคุณจะต้องรู้ค่ะว่าอะไรที่ทำให้เงินของคุณหายไป รู้ไหมคะว่า จิตใต้สำนึกกับเงินเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าคุณอยากแก้นิสัยรวย อยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จ คุณต้องแก้ที่จิตใต้สำนึกที่คุณรู้สึกกับเงินก่อน จิตใต้สำนึกที่คุณรู้สึกกับเงินนี้นะคะ เป็นตัวฉุดรั้งไม่ให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต การแก้ปัญหาการเงินนะคะ หลายๆคนมามุ่งแก้แต่ตัวเลข หลายๆคนเป็นหนี้วนซ้ำซาก แต่ทำไมคุณหยุดก่อนหนี้ไม่ได้ เพราะจิตใต้สำนึกของคุณยังไม่รับรู้ถึงคุณค่าที่คุณคู่ควร อยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้น ลองมาเรียนรู้จิตใต้สำนึกที่ดึงดูดเงิน และถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ กดติดตามครูตูนไว้เลยค่ะ